กสวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบิร์ดสุขภูสุขคนเด้อพี่น้องยินดีตอนทับกันสู่ช่องน้องงานเนาะตอนนี้กาฝนตกพี่น้องเอ,อ้ยคืดหน,นีเนาะคืดหนีฝน,น,นตกพี่น้องก็เริ่มมีน้ำยู่ให้ย,ยู่หน้าเลยเนาะเหมือนนี่น้องงันออกมาหน้าออกมาหน้าแต่วังเสาหน่อยพี่น้องตะกากร เริ่มมีน้ำแน่เนาะพี่น้องดีใจที่ว่าฝนตกเนาะดีใจว่าฝนตกแล้วก็เริ่มมีน้ำแน่เข้าสากะเข้าสีหลังได้พี่น้องกะเข้ากับใบเ,เริ่มเริ่มแดงเลยเนะาะใบมันเริ่มตายเลยพี่น้องเพราะว่ามันแดดแล้วก็มันบ่มีน้นำนะพี่น้องอันนี้ก็แมนแผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องแผงโซลาร์เซลล์ใหม่เนาะที่ ติดตั้งไปในคลิปปีใหม่เนาะในช่องบบีปีใหม่เดี๋ยวน้องอันสีมารีวิวให้เอสซีเบิ่งเนะาะว่าแผงโซราเซลล์เฮาเป็นจระไดยใส่จระไเนาะพี่น้องแผงโซราเซลล์เฮาใส่เพื่อมาสูบน,น้ำเนาะพี่น้องใส่มาใส่กระโปงโป่งสูบนำ้ำบาดาลเนาะน้อนกรบโปงหูคือกันวา่าแผงเซราเซลนี้ อันนั้นใช้ไฟใดจักโวลนาะหรือว่าใชา้ไฟใดไทยเนาะนั่นกับบอดี้มาติดต่างน้ำก็เลยโบ,บหูรายละเอียดเดี๋ยวสิให้พี่องมาเบิ่งว่าวิธีติดต่างเข่าขาเนาะว่าติดต่างกี่ได้นี่เด่นนะเพียงว่งมันก็มีสายเนาะสายไฟสายของแผงโซลาเซลล์เลยเนาะนี่เนะ้าก็แค่ต่อต่อมันเขาก็สวีบเพี่องเพราะว่าเ้าวบอดี้มีบ่บอดี้มี เพื่อนเอิญยังน้องน้องอันกับบุหูบริมีหมอเก็บไฟนะพี่น้องเฮาถ้าเฮามีหมอเก็บไฟเฮากับตองต่อผ่านหมอเก็บไฟมาก่อนน้องตามน้องอันกับบุหูว่าทีแต่น้องน้องอันแค่อธิบายแบบเท่าที่น้องอันเข้าใจเนาะคิดว่าน้องอันคิดว่าถ้ามีหมอเก็บไฟกับฉีต่อต่อผ่านหมอเก็บไฟแล้วกับสีต่อต่อออกมาหนีเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีหมอเก็บไฟเฮาก็ต้องต่อต่อใส่สวีกเลยพี่น้อง ตอนเซซิฟิกเลยห้ากระเปิดกะเวลามันมีแดดเนาะมันมีแดดนำ้ำมันก็จะไหลนี่คือแบบนี้นะพี่น้องถามันบอมีแดดนำ้ำก็จะบ่อไลเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเฉยเอาท่อ,อ,อมาให้พี่น้องเบิ่งว่านำ้ำไหลแห้งจำไรเนาะนี่เดี๋ยวพี่น้องนะ้ำไหลประมาณนี้เนาะ ไล่บแห้งพี่น้องเพราะว่าห้อโบมี่ฮ้อโบมี่ัวทีเก็บไฟนะเพราะว่ามันกันแล้วแต่แดดเนาะถ้าแดดแห้งนำห้องก็ไลแห้งถ้าแดดหายไปเลยนำห้องก็จะบบไลพี่น้องเพราะว่าโบมี่หมอดเก็บไฟหรือว่าโบมี่ัวทีสเก็ไบไฟไว้ใส่เวลาแดดแห้งเนาะมีแต่ว่าใส่ไฟตอนที่มันแดดเลยพี่น้อง ถ้าต้องซืองอองออ้อมาติดตั้งใส่อีกเนาะพี่น้องเพิ่นเฮาเพิ่นมาติดตั้งมื้อนั้นบ่ได้บ่ได้ติดตั้งให้บ่ได้ซื้ออันนั้นมาติดตั้งใส่น้ำพี่น้องตัวเก็บไฟเนาะอันนี้แม่นตะกา้าเฮาพี่น้องตะก้าบ้านได้บ้านได้หลายอาทิตย์เด้อพี่น้องประมาณแต่พุ่นน่ะปีใหม่บ้านสิบ่สิบ่เป็นเดือนแล้วบ่เนาะพี่น้องตะก้าก็เริ่ม แค่แน่เดี๋ยวเพราะว่ามีน้ำเลยเนาะทางนั้นจอนี่ก็กำลังไทานาอยู่เดี่ยวงน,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 นั้นไปจิน่าชิไปหาไทนากับจนนี่เนาะนี่เดี๋ยวพี่น้องโซล่าเซลล์กับประมาณนี้เดี๋ยวนาะกับว่าได้กับว่าได้ว่าอย่างดีมากง,ง่ายเนาะเพราะว่าเพราะมันมันสูบน้ำได้ค่อยนะพี่น้องเอาง่ายๆก็คือมันสูบน้ำได้ค่อยมันก็น ที่เขาขาดวงมางวันมันสีน้ำห้าสิมาสูบน้ำแห้งๆมันกับบอดดเนาะเพราะว่าเขาบอดดาซื้อหมออันนั้นมาใส่เขาก็ต้องซื้อมาตาอีกนี่เด็กตามที่เขาขาดวงางวาน้นัมันสีแห้งมันกับหนักมันกับมาซ้ำนี่เขาก็กะออโอเคเด็กพี่น้องถ้าเอามาใส่แต่ถ้าเสียเอามาจูบน้ำใส่หน้าอันนี้อาจจะบ,บนะ่ได้เนาะพอได้ใส่ก็ซ้ำนี่ก็ดีเด็กพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งจันนิไทยหน้าอยู่พูดเนาะไปพี่น้องไปหาไทยหน้าเนาะนี่เด้๋ยวเพียงนี่จันนิให้นี่จันนิไทยเด้๋ยนะานะงั้นบ่ได้มาไทยเดี๋ยวเช็มาไทยอยีกเนาะพี่น้องไทยให้ได้จอนให้ทึ่งผู Áp gì keng. Lỡ chạy thì để lại bị. Lỡ chạy thế thì cái đấy. ไปเที่ยว2เรือนนะ ทงเดียจะน่นมที่ไทย้อให้จะมีภาพต้องกันได้ที่ไทยอยู่

你要哥。 รองก็นนีน้องอันไทยก็หนีเนะาะใช้ซอยตอนนี้ใช้ซอยกันได้ตั้งแต่ให้นะช่วง,งตั้งแต่ให้แรกที่ถ่ายไปแล้วก็ให้ที่สองไฮที่สามไฮนี่เนาะพอดีแล้วนะพี่น้องไม่ก็บาดย,ยากพี่น้องใช้หน้าแต่ว่าหน้าจุดปวดแขนเนาะแถมรถไทยน้องอันก็ใช้ย่ากแน่พี่น้องไม่บาดเลยใช้ง่ายกว่ารถไทยมันกันเป็นรถไทย ตั้งแต่หลายปีเลยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่โดนๆเลยเนาะกระเล่มกระเล้เราใช้ขันนี้่างมันก็ใช่ยากแม่กระชีบหัแขนเนี่ยพี่น้องใช้หน้าหลังนั้นก็เคยใช้เลยเนาะตามให้หนีใช้น้ำกันก็จะหนีพ네ี่รองใชเปลี่ยนกันไช้เนาะ เปลี่ยนกันงั้นเปลี่ยนกันกับจอนีเปลี่ยนกันเปลี่ยนที่กันไทยเห็นไหมพี่น้องคือยังฉีดเลยเนาะไท้ให้นี่เด้กะฉีต้องเชื่อกะสีไท้ต่อต้องเชื่อกะสีพ่อก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเอาไท้ไปตามให้เลยเชื่อกับพักพอนก่อเนเดี๋ยวแต่จอนีเนาะจอนีสีไท้ต่อหรือว่าสีพักพอน มัน้กัไทยร้ายเติบพี่อต่อว่าบัณฑิตไทยเนาะบะมีไาไทยหายบยัณฑิตหายนะีไทยหายนี่ฮะกัหายจจนีไทยหายน้อยเดียวแต่ว่ายแห่งไทยน้ำกันอยู่ห้ฮะก็บเดมาไทยเพราะว่าฮาะกัเดอออกมาหน้าเนาะถ้าตังนั้นออกมาหน้าแต่โดนๆดนดนกระสีใจไ,ไทยชุม่มมือไทยเปลี่ยนกันอะไรพี่เาะเพราะว่าฮะาก,ก็ไเดามาก็เลยฮาวม có, đi thuyền cái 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 quá. miền Chima, tất cả nó P'ng, nhà nông nó หลังจากที่ทายนาก็จอน,นี่แล้วก็มาพักผ่อนอยู่เที่ยงพี่น้องจอน,นี้เมื่อบ่าเยเนี่ยเจ้าหน้กันชีเดเมื่อเด้พี่น้องขำเลยเนาะหัวมาแต่เบื้องพู่นหัวเป็นทรายโตพี่น้อยไหลไหวนอนไหวมันมาแถวเขตหน้าคนระับเนาะให้มันไปแถวอื่นพี่น้องเฮ้ย ได้มันกลับคืนพี่น้องเป็นง้อเขาจะดีเขาจะท่านได้จับนะเพี๋ยวเขาปล่อยปล่อยยามแหลงเนาะแต่นี่มันยามฝนยามเฮตุไทยเฮตุหน้าอะไรก็ต้องจับพี่น้องถ้าบ่จับก็สิถืออันนั้นถือจะคล้องหน้าเขาตีเขาเยี่ยงเห็นไหมพี่น้องเวลาเขาตะกาเขาหน้าเขาเนาะเขาก็สิตีแบบก็จะบ่ผาพิษนะพี่น้องเพราะว่า จะคลองบ่จับเองเนาะเพราะว่ามันหดย่ำให้ยย่ำหน้าแล้วก็ต้องจับให้เบนแบบนี้เนาะพี่น้องหึ้ยหึ่ยในการตอนนี้สีกราบเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แกสีเดชอปเพียงสำนีเด้อรพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจเอฟซีทุกๆคนพี่น้องที่คอามาติดตามหับชมเนาะ ขอให้ FC อยู่ดีไม่แห้งเดอ้อพี่น้องไป,ไปเจอกันใหม่คลิปนะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดอ้อบ๊ายบาย